ครับมื้อนี้ก็สิพาอ้ายน้องเฮามาเบิ่งสวนครับสวนสำหรับเตรียมการเพื่อไว้เกษียณครับ เป็นสวนอ้ายน้องกันกับผู้เฒ่าขาเลาะนี่แหละครับ เพิ่นก็เกษียณมาจากกรุงเทพเนาะครับเนาะ เอ่อวัยเกษียณก็ต้องเตรียมพร้อมอีหยังหลายอย่างครับ การปลูกการทำที่อยู่อาศัยครับ พร้อมสำหรับคนสูงวัยครับ แก่แล้วก็ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมครับ การปลูกต้นไม้ครับในภาคอีสานเฮาก็ส่วนมากครับก็สิทำนากันเนาะครับเนาะ อันนี้มาเปลี่ยนแปลงครับการทำนาให้เป็นการทำสวนครับ ยกตัวอย่างทางภาคกลางเพิ่นขึ้นมา หรือว่าภาคใต้ที่ประสบความสำเร็จแล้วครับก็มาเบิ่งตัวอย่างของเพิ่นครับสำหรับผมก็สิอยู่ในวัยเกษียณที่สิกลับมาอยู่บ้านคือกันครับเอ่ออันนี้ก็เลยมาเอาตัวอย่างครับพามาชมสวนครับมื้อนี้เออสวนลุงเป็นพี่น้องกันครับก็สิบ่มีสาระหยังเท่าที่ควรครับก็เป็นการมาครับเยี่ยมชมสวนของเพิ่นที่กำลังลงพืชผลไม้หลายสิ่งหลายอย่างครับที่เพิ่นลงในพื้นที่ที่พอที่สิดูแลได้เนาะครับเนาะเอ่อห้าไร่สิบไร่ครับ
ไปมาเบิ่งสวนนี่แหละ
เพราะว่าผู้เฒ่าขาเลาะเองก็สิลงคือกัน
เจ้าของก็สิมาอยู่บ้านก็เฮ็ดสวนไว้แต่ก่อนคือกันนั่นแหละ
ครับเลยมาเบิ่งเอาตัวอย่างครับ อ่าตามผู้เฒ่าขาเลาะมาครับ
เออ ฮอดสายสวนนี่ฮอดฟุ้นบ่
ห้วยพุ่นแหละ
โอ้
พร้าวทั้งอ้อมพุ่นลูกพร้าวทั้งพุ่นฮะ
อืม
อ้อมอยู่
มะพร้าวมันก็อยู่ใกล้น้ำมันก็
อืมอ้อมฮอดพุพร้าวฮะแต่ของคุดข้อกันโคคุดด้วยฮะ
งามไว้ อ่า
ข้อกันพุ
เอาเอาจัดลงไป นี่แหละเจ้าของก็คิดว่าขันมาอยู่บ้านก็ต้องมีของ
ถ้ายากันเชื้อราใช่อย่างไว้ในยาม
เออ
ยามทา
เคย เคยเห็นแต่อยู่อันที่เฮาไปจันทบุรีเนาะ
อืม
เขาปลูกเฮาเฮ็ดบ่เป็นคันสิปลูกก็สิปลูกอันมะเงาะนี่แหละ
บางงอนี่พวกง่าย
อืม
พวกลิ้นจี้บางงอนี่อันอันนี้ปูปีซุ่มนี้ปูปีกายบ่ได้อันบักนี่ฮะมันรู้ว่าปูเขาเดียวเขาละเขาละขึ้นเลย
อืม อืม อันนี้ก็มะเงาะบ่นี่
ไหนลำไยอันนี้
นี่ อ๋อลำไย
เรียกลูกอันนี้พวกนี้ฮะ
โอ้
ปูเทียบกันไปผู้ย่างหั่นละแต่ว่าที่ของแต่งแต่ง
เข้าไปเบิ่งสวนพระพยอมกกทุเรียนนี่เพิ่นเฮ็ดคือโพ่นนี่ไว้
เนี่ยยกโคกมาแล้ว
เออ ยกโคกไว้
อันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องเขายอดมาเลย
<laughs> เข้าไปนั่งรถอันไฟฟ้าเพิ่นนั่นเลาะชม
อืม
สวนพระพยอม
ค่าแต่ไฟฟ้าจังเดียวอันนี้กันนะคิดว่าเนี่ยเฮ้ยมะพร้าวนี่
เออ อืมมะพร้าวงามไว้นะมันอยู่ไกลน้ำเนาะน้ำออมอยู่
น้ำมันใส่และน้ำแบบ ดูสุดยอดเลยแหละ มีเรือ มาเขา
เอา รถขุดออกอีกหรือว่าไหนมันคือกว้าง อ๋อ ชอบถ่ายมะพร้าวนี่ฮะ
อันนี้ก็ละมุดละมุดนี่ก็ปลูกยากคือมันก็นั่งคิดละมุดอีกก็ได้
อืม
มักส้มเบิ่งสังเกตเบิ่งก็มันก็คือของเขาเอาอยู่
อ่า
พันพันปีนะบ่ได้พันสูง
แต่ว่า อันอันนี้มันเนี่ยเขาว่าให้ตัดมันบอกกิ่งมันนี่
บ่ปล่อยให้มันอันนั้น
เขาเขาเขาให้อันกดกดลงให้มันบานออก
ให้มันบานเนาะต้นคันเขาตัดต้นมันสิสูงมันสิรูดขึ้นเขา
อืม เออ
บ่เฮาจะบ่ต้องการให้มันสูงมันให้มันละลายไปเองของมันเอง
อืม
มันเน่า ย่างหน้าอีกอย่างให้คู่ไว้หมดเลย
นั่นแหละจักน้อยก็ได้เก็บกินเฮ็ดละโงกเลยนี่
เจ้าของให้บอลให้มันสรุป
แต่งแต่งกิ่งมันออก
คู่ไว้ในฟาร์มเดียวที่แรกเป็นทุเรียน
เออ
แต่มันล้นที่มันมันบ่ทันงามตัวนั้น
เออมันต้องเด็ดออกก่อน
ทองประเสริฐ พันนี่สองต้นเลยฮะ
เออเขาสิเอาทองประเสริฐกับสีบรรจงมาลงเขากะว่า
อันนั้นมันจะมาสีบรรจงอยู่ตัวนั้นเจ้าของ
อืม
ตัวตัวที่มึงออกบ่
โอ้ยเบิ่งบ่ออกเลยมีแต่เบิ่งในป้ายเขาเขียนไว้พุ่นล่ะ
มันเป็นใบที่ไหน นี่แล้วเขาที่เขาอันทำเป็นธุรกิจอยู่แถวเมืองจันทบุรีก็ได้
โอ้ยอยู่ใส่เขาก็กินกันขนุนนี่
เจ้าของบ่ได้ เจ้าของเป็นคนที่โลภมากนะปกติเขาจะให้มีอันง่ายละกิ้งเท่านั้น
เออ มีมีสามลูกก็พอแล้ว
ผู้ใดน้อยเท่ามันก็มันงามได้คันโดยจะคำน้อยไหนมันบ่นั้นฮะ
โอ้ยได้อยู่แล้ว เฮ็ดบ่ได้มัน
อันนี้ลองของอันนี้ฮะ ลองของที่ลองของนี่กัน
อืม
มันจะเจ้าของลืมซื้อมันจะของอะไร น้ำดอกไม้สีทองไงนี่
เอาอัน
พันธรรมดานี่นี่นี่หน้านี่เนี่ย
อืม
เป็นมากพวกพี่กายมันคิดกูน้อยไปได้พี่กายฮะ
โอ้ต้องเด็ดออกอย่าให้มันฟ้าเปลี่ยนดกมันต้นมันยังน้อย
แต่มากินหอมเพิ่นเนื้อเนื้อมันจะออกเหลืองเหลืองจังน้อยอย่างนี้ฮะ
อืม ต้นมันยังน้อย
มันพันอย่างนั้นอย่างวะ เราซื้อมาก็จะจำจำซื้อมันบ่ได้
มันต้องเอาปลายมันมาไว้นำล่ะ
นี่นี่ที่มากเลยนะฮะ
อืม
เตี้ยดำเนินอันนี้ไอ้
สุดยอด
เขารับรองว่าบ่กลายพันธุ์ในมัน แทบสิบ่มีเลยเขาบอกอันนี้ฮะ
อืม
ในมันก็ขายกิโลละขายแต่ในมันกิโลละแปดพันพุ่น
<laughs>
มันคันมันมีเขาบอกมันมันก็บ่มีเขาเขาผสมพันธุ์กันเลยแล้วก็ผสมก็ไปซื้อเขาเขา
เออ เอาเอาไว้เอาไว้ขยายพันธุ์มันเนี่ย
เขาเรียนถึง เขาเขาเรียนถึงว่าเขาขยายพันธุ์มันได้
สิได้เอาไปปลูกนำ
ปีมันได้ร้อยต้นนี่
อืม
หาก็ได้แปดหาก็ได้แปดสิบต้นนี่ฮะทุเรียนตัวนี้
เดี๋ยว
ที่แน่ๆอยู่ดีนี่ฮะ เมื่อปีกายไม่ได้สิบตัวเบิ่งเลยนี่นี่มันงามแต่มันเจ้าของมาแซมปีกาย
เออ เป็นนั่นแหละเขาก็ เข้ามายามใดเขาก็มองมองอยู่แต่ว่ามันบ่มีเวลามาแวะ
เจ้าของก็ยังบ่ได้มาจะไปไปสมัคร
เออ
แค่นั้นต้นไม้ไปเข้าไปก็ กูก็ได้กินแล้ว
เออ
มันยังแต่ว่ามันนั่นขี้คร้านห่อคือตัวว่าแหละ
ขี้คร้านห่อเลย
การกำไรข้างบนนี่ มันก็มันมาเจาะให้มันแน่นฮะ
เออ ทุเรียนนี่คันดูแลบ่ถึงมันบ่ได้เนาะ
ลิ้นจี้นี่ก็พูดมานี่ลิ้นจี้เขาบ่ธรรมดาเด้
โอ้ย
ไม่รู้ค่ะ
บ่ธรรมดาก็บ่ธรรมดาแล้วเนาะเลี้ยงไว้เฮ้
ตัวแม่ทั้งเบิด ตัวแม่ทั้งเบิด
เลี้ยงไว้เพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อลูกเพื่อหลาน อืม
เลี้ยงง่ายๆกบไปเลี้ยงง่าย
ที่หันค่อยมาทีแรกหัน
เออ
มุดเจ้า
คนหันเข้ามาเดี๋ยวนี้
มันมีลายอยู่ไหนมันมุดอยู่น่ะทางงุ่
เออ
เดี๋ยวนี้ค่อย
มงุ่มไปจับเบิ่ง
อืม
ห้ามซื้อๆได้ค่อยบ่ให้ฝนตกค่อยก็บ่ให้ผู้เด็กมาการได้
โอ้
ค่อยว่าของ
ได้
ว่าเฮา
ค่อย
มันเลยเนาะ
อนุรักษ์เฮาเอา
อยู่นองสาหันดื้อยากอย่างกบไผมัน เออเอาคันนี้ได้ มันบ่ได้เป็นดอกคันมันมีมงมันอยู่หั่นเอาแต่เอาแต่ด่างเขียวไปอ้อมไว้เลยพอติดเจอไปความตัวใหญ่มาติดตั้งเพื่อเดียวมันจบหมดมันติดติดติดเจอแล้วอย่างนี้อาทิตย์ละอันนี้
อืม เออ
ครับสรุปมื้อนี้ก็เป็นการมาเที่ยวชมบ้านสวนของเพิ่นเนาะครับเนาะของป้าของลุงครับ เออ ไอ้น้องเฮาผู้ติดตามผู้เฒ่าขาเลาะ ครับถ้าเห็นแล้วสนใจครับ อยากปลูกอยากฝังอยากเฮ็ด สวนครับเบื่อเฮ็ดนาก็มาเบิ่งได้ครับ สวนของป้าของลุงก็อยู่เส้นทางระหว่างบ้านดงบังที่สิออกไปอำเภอคำตะกาครับ เส้นที่ออกมาบ้านดงแสนสุขนี่แหละครับ อยู่ตรงกันข้ามกับ ร้านซ่อมรถศักดิ์ศรีสัตลักษณ์เพิ่นครับ อยู่คนละฟากทาง ครับสวนกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอันนี้ครับ ไอ้น้องเฮาสนใจก็ ครับมาเบิ่งเอา ครับตัวอย่างการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนครับง่ายๆ สบายสบายแบบผู้เฒ่าขาเลาะเนาะครับเนาะขอบคุณสวัสดีไอ้น้องเฮาสุขุสุคนขอบคุณสวัสดีครับ